ผมนพดลทิพยชนผู้แทนราษฎรจากพี่น้องจังหวัดนนทบุรีเขตสี่อำเภอปากเกร็ดพรรคประชาชนครับท่านประธานจะเห็นจากภาพสไลด์นะครับฝนตกเมื่อไหร่น้ำก็ท่วมขังถนนและซอยภายในหมู่บ้านทุกครั้งน้ำระบายไม่ได้เนื่องจากท่อระบายน้ำไม่ได้รับการขุดลอกมานานปีแล้วครับท่านประธานรวมทั้งถนนและท่อระบายน้ำก็ต่ำกว่าพื้นที่รอบนอกเขาอีกเพราะไม่เคยได้รับการปรับปรุงดูแลรักษามาก่อนเลยต้องขอไปยังเทศบาลเพื่อให้เข้ามาช่วยแก้ไขแต่เทศบาลก็ตอบว่าไม่สามารถนำงบประมาณเข้ามาปรับปรุงแก้ปัญหาให้ได้เพราะว่าที่ดินแห่งนี้ยังไม่ได้ยกให้เป็นสาธารณประโยชน์กับทางรัฐครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเขามีความตั้งใจและอยากที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยความจริงใจ แต่มันติดอยู่ติดอยู่ที่ตรงกฎหมายของเรานะครับท่านประธานที่มันยังเป็นแบบนี้หากนำงบประมาณไปปรับปรุงพื้นที่ดินในพื้นที่ดินที่เป็นของเอกชนเขาก็กังวลว่าจะโดนสตงลงมาตรวจสอบเขาอีก
ลบกับผมปรีติเจริญศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ผมขออภิปรายเพื่อสนับสนุนร่างแก้ไขประมวลกฎหมายที่ดินนะครับของสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับเนื่องจากในนนทบุรีมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องใช้กฎหมายเข้ามาแก้ไขครับ ผมเองและเพื่อนสมาชิกในจังหวัดนนทบุรีผมเชื่อว่าปัญหาคล้ายๆกันครับ ปัจจุบันนะครับนนทบุรีเป็นเมืองแห่งการอยู่อาศัยนะครับขอสไลด์ด้วยครับ มีประชากรครับมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคนครับ ความหนาแน่นตอนนี้ครับคืออันดับสองของประเทศครับรองจากกรุงเทพมหานครแค่นั้นเองแต่ส่วนรายได้นะครับเป็นอันดับหนึ่งครับ สี่หมื่น กว่าครับ นนทบุรีเป็นเมืองที่อยู่อาศัยที่คนกรุงเทพย้ายออกมามากที่สุดครับเพราะในกรุงเทพพื้นที่แน่นแล้วราคาสูงครับเขาก็จะย้ายมาอยู่นนทบุรีกันจำนวนมากครับ ปัจจุบันข้อมูลจากสำนักงานที่ดินครับหมู่บ้านจัดสรรมีมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด โครงการครับท้องถิ่นครับเคยไปถามว่าทำไมเขาไปสนับสนุนหมู่บ้านที่ไม่มีนิติบุคคลหมู่บ้านเอกชนที่เป็นส่วนของเอกชนได้หรือไม่เขาบอกไม่ได้ ท้องถิ่นอบตเทศบาลเอางบไปลงไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่ของเอกชน แต่ปรากฏว่าผมก็ไปถามว่าแล้วแล้วคนในหมู่บ้าน เก่าเหล่านี้ครับที่มีอายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยเขาจะทำยังไง ท้องถิ่นเขาบอกว่าคุณต้องยกพื้นที่ส่วนกลางนั้นให้กับเทศบาลให้กับอบตก่อนเขาถึงเข้าไปทำได้อันนี้หมู่บ้านก็อยู่ในพื้นที่ของผมครับปากเกร็ดวิลเลจก็เป็นหมู่บ้านเก่าเหมือนกันหน้าถัดไปครับ นี่ครับหมู่บ้านดิเอมเมอรัลนี่เห็นชัดนี่คือพื้นที่ส่วนกลางครับท้ายหมู่บ้านที่ไม่มีการจัดสรรงบประมาณมาดูแลเป็นพื้นที่เก่าเป็นชื่อของบริษัทหมู่บ้านครับเอกชนซึ่งตอนนี้หาตัวตนไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะให้เขาโอนให้ท้องถิ่นอย่างไรกลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่า มาช่วยการสนับสนุนกฎหมายตัวนี้ให้ผ่านให้ได้ไม่งั้นเราแก้ปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลที่มีหมู่บ้านจัดสรรที่ไม่มีนิติบุคคลเหล่านี้หรอกครับมันแก้ไม่ได้แน่นอนครับถ้าท่านไม่ช่วยกันสนับสนุนกฎหมายนี้ครับ